สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่องข้าวโอ๊ต KS นั่นเอง อ่า วันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไป ทัวร์ค่ายแก้ววรรณกรรมนะครับ ที่ หอประชุมพลเอกสุจินดาคำประยูรของโรงเรียนนี้นะครับ อ่า วันนี้วันเสาร์ด้วยไงแล้วไปถึงไม่หยุดไม่หยุดไอเนี้ยเรื่องปกติ ฮะก็เลยจะพาไป ทัวร์ค่ายแก้ววรรณกรรมของโรงเรียนนี้กันนะครับ ปีที่แล้วก็ไปนะ แต่ปีที่แล้ว ทำไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้จะมาอีกครั้งหนึ่งโรงเรียนน้อยชิบหายเลยวันนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพาขึ้นไปทัวร์นะครับ ไปกันเลย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย นี่ครับ แล้วเราก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสี่ของโรงเรียนแล้วนะครับ ข้างหน้าผ่านไปนี่จะเป็นห้องภาษาไทย นี่หอประชุม ของทวิทานะครับพลเอกสุจินดาคำประยูร สวัสดีครับ หอประชุมมันจะเงียบๆหน่อยนะครับ เราก็อยู่ในหอประชุมแล้วนะครับ ใครจะลง YouTube นี่เพื่อนผม นี่ ตอนนี้ก็อยู่หอประชุมอ้าวมาแล้ว เพื่อนผมมาครับ ก็ที่เหลือก็รอ คนอื่นนะ เนี่ยดูดิ ไม่มีใครมาอะไรปีน รอเพื่อน โอเคไปดูกัน ว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับ ว้าว ไข่ต้ม ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาก็มาเดินดูรอบๆก่อน ทำคอนเทนต์เหมือนปีที่แล้วผม
คอนเทนต์เหรอ ไหนเขียนชื่อแล้วเหรอ
เขียนชื่อครับ
โอเค มีทำคอนเทนต์ด้วย เดี๋ยวครูต้องทำคอนเทนต์นะ คอนเทนต์ครูคืออะไรวันนี้
ทำอาหาร
สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้แม่เราจะมาทำเมนู
เรา เราจะไปดูรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> ข้างนอกนี้ก็เล่นกันอยู่นั่น ไอ้พวกนั้นห้อง พวกนั้นมาเรียนพิเศษวันเสาร์ เราไปดูในหอประชุมเหมือนเดิม เริ่มมีเด็กมาเพิ่มขึ้นแล้ว ห้องรับรอง แขก แต่แขกเขากินในหอประชุมนะครับ เราก็จะเริ่มมีโรงเรียนอื่นเข้ามาแล้ว ครับตอนนี้ผมย้ายที่มานั่งอีกที่หนึ่ง ที่ใกล้กับโรงเรียนอื่นมากกว่าเดิม และนี่คือรุ่นพี่เอ้ย ถ่ายคลิปอยู่ว่า ปีที่แล้วเขาก็มาแต่ว่าไม่ได้สัมภาษณ์ครับ ผมครับ เราไปดูฝั่งโรงเรียนอื่นดีกว่า ฝั่งโรงเรียนอื่น เยอะอยู่ แต่ว่าไม่อยากถ่ายเขาไงเดี๋ยวกลัวเขาโดนด่าบ้า ที่เที่ยวตรงนี้เขาไม่ได้ให้มานั่งแต่ว่าปีนี้ให้มานั่งเฉยเลย
ง่ายอย่าง
เดี๋ยวอาจจะต้องขยับหรือเปล่า อ๋ออันนี้อิสลาม ต้องขยับให้อิสลาม
มีใครตบ
เห็นตรงนั้นท่านครูนพรัตน์นะครับ
เหมือนปีที่แล้วปี
ครูกลุ่มสาระภาษาไทยโรงเรียนทวีธาภิเศก
ของปีที่แล้ว
เดี๋ยว ต้อง ดูก่อน เดี๋ยวช่วงเที่ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะ
สะดุ้งเลย
อัดคลิปวิดีโอบรรยากาศให้ดู เราจะไปสัมภาษณ์เด็กโรงเรียนอื่นเหมือนปีที่แล้ว ปีนี้ผมมา วันที่วันที่สอง ไปดูกัน ช่วงพักเที่ยง ข้าว ข้างหลัง
ดูรหัสของยิมอ่ะแม่งปิดก็เล่นได้อ่ะ
อยู่ในช่วงพักเที่ยงอยู่ ไม่รู้ข้าวจะอร่อยหรือเปล่าสาระนี้ เป็นข้าวแกงอะไรกัน
อยากกินให้กิน
อืมอร่อย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะไปสัมภาษณ์พี่ๆเขาว่าเป็นยังไงบ้าง
แล้วไข่ต้มแล้วไข่ต้มไม่ดีจัดอ่ะ
ไปสัมภาษณ์
ไข่ต้มแม่งเขาต้มนาน
ไม่อร่อยเหรอ
ไข่มันด้าน
ก็อร่อยนะ มันเย็นไปนิดนึง
เขาแก่ไม่ดีด้วยไง ไม่น่าได้ใส่เกลือ
เดี๋ยวถ้าพวกเขามีการกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เขากันว่าเป็นไง บาย เอาละครับ เดี๋ยวผมขอไปข้างนอกแป๊บนึงคือหนาวมากนี้ ก่อนที่จะเริ่มสัมภาษณ์ เพื่อนเพื่อน โรงเรียนอื่นกันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มสัมภาษณ์ความอยู่ข้างนอกก่อนหนาวมากข้างใน เอ่อ ตอนนี้ก็มีคนกินข้าวอยู่ในห้องรับรองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมออกมาตากลมแป๊บนึง มันหนาวจริงๆ ไม่ไหว มันหนาวมากข้างในอ่ะ คือข้างในมันเปิดแอร์ตลอดเวลาไง นะข้างในหอประชุม เมื่อกี้นี้กินข้าวเสร็จปากแดงปะ ไม่แดง เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เขานะครับ ตอนนี้มีบางคนกินข้าวเสร็จแล้ว นะครับ คนกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์กัน การสัมภาษณ์จะเป็นยังไง ไปดูครับ มาจากโรงเรียนอะไรครับ คิดยังไงกับการเรียน ครั้งนี้ครับค่ายแก้ววรรณกรรม
ก็รู้ว่าได้ความรู้เรื่องกลอนการแต่งกลอนได้มากขึ้น
แล้วอาหารเป็นไงบ้างครับเนี่ย
รสชาติไม่ได้แย่ค่ะ
ใช้ได้ แล้วเพื่อนผู้ชายนะครับเป็นไงครับ คิดยังไงกับการสอนช่วงเช้า
รู้สึกว่าได้ความรู้ไปเพิ่มจากที่จะมีความรู้มากกว่าเดิม
อ๋อครับ แล้วอาหารเป็นไงบ้างครับ
ดีครับแต่เย็นไปนิดนึงครับ
ครับผมเผ็ดไปนิดนึง
ถามบอก
ขอบคุณนะครับ
อากาศเย็นนะ บอกพี่ว่าอากาศเย็น
อากาศเย็นมากเลยครับ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับมาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยค่ะ
คิดยังไงกับการสอนค่ายแก้ววรรณกรรมช่วงเช้าครับ
รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากค่ะ เปิดโอกาสให้กับ คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์แบบอะไรเกี่ยวกับกลอนเลย ก็แบบทำให้เราได้มีความรู้เรื่องนี้มากขึ้นค่ะ
แล้วมากันกี่คนนะครับเนี่ย
อ่ามากันห้าคนค่ะ
อิสลามปีที่แล้วก็มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ มาตั้งแต่ รอบอ่ารุ่นที่สองค่ะ
ปีที่สองโอ้ แล้ว ในกลุ่มนี้มีใครเคยมาปีที่แล้วไหมครับ
อาจจะมี นี่
ใช่ครับ เคยสัมภาษณ์ ของ อิสลามเยอะเลย
ว่าไงลูกสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าการสอนช่วงเช้าเป็นไงครับ
อะไรนะคะ
ไม่ทราบว่าการสอนช่วงเช้าเป็นไงครับ
การสอนช่วงเช้าเหรอพี่พี่สองคนใช่ไหมพี่แมนใช่ไหม
ครับผม
ก็สนุกดีแล้วก็มียกตัวอย่างให้ได้เห็นเนาะแล้วก็จะมีการเอ่อแก้ไขให้เด็กๆอะช่วยช่วยในการแก้คำที่มันไม่เหมาะสม เด็กก็จะได้ใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็ได้แสดงศักยภาพของเขา คือว่าครูว่าดีค่ะการอบรมครั้งนี้ดี
ค่าย ค่ายแก้ววรรณกรรมนี่อิสลามนี่มากี่หนกี่ครั้งแล้วนะครับ
อิสลามมาห้าคนลูกมาห้าคนมีมีพี่ๆมาห้าคนหนูอยู่มอะไรคะหนูอยู่มอะไร
มาหลาย มสองครับ
มสองนี่พี่ๆเขามมห้ามหก
โอ้ ขอบคุณครับ
ครับ สัมภาษณ์ใครอีกสัม
ตอนนี้เราก็สัมภาษณ์ไปถึงสองโรงเรียนนะครับนั่นคืออิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยแล้วก็ โรงเรียนอะไรวะ <laughs> เออเดี๋ยวผมลืมโอเคแปลว่าสัมภาษณ์แล้วสองโรงเรียนนะครับสองโรงเรียนกับสามสี่ ประมาณเกือบเกือบ ประมาณสี่ห้าคนครับที่สัมภาษณ์ไปเดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าอีกเพราะว่าตอนแรกผมจะเอาอีกสองโรงเรียนแต่ว่าเขายังไม่ว่าง ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาว่างหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับตอนนี้เราก็มาดู มาสัมภาษณ์เพื่อนๆคนอื่นมากดีกว่าของทวีธาภิเศกนะครับ ว่าเขาจะคิดยังไงกับการมาเข้าค่ายครั้งนี้ เอาคนชอบคนจากแล้วกันสวัสดีครับพี่
แล้ว
ครับคิดยังไงกับเอ่อการเข้าค่ายแก้ววรรณกรรมปีนี้ครับ
ก็ก็สนุกครับ
ฮะ
ก็สนุกครับ
สนุก
เออ
โอ้ แล้วกินข้าวอะไรครับเนี่ย
นี่เป็นมะแนงไก่
พะแนงไก่
ไข่ต้มครับแต่ไข่ต้มผมกินหมดแล้ว
กินไปแล้วโอ้ ก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงพักเที่ยง ขอบคุณครับให้สัมภาษณ์ ไปสักคนแล้วกัน ของทวิทา เยอะจริง ไงบ้างเพื่อน เป็นไงบ้างกับงานช่วงเช้า
รู้สึกดีรู้สึกดี
เอาคนเดียวเลยนะ
รู้สึกดีมาก
งานประวัติศาสตร์เพลงก็เอาอะไรก็เอา
เอาเอาหมดอะ
เอาหมดเลย เกือบทุกงานแล้วเนี่ย
มีกิจกรรมอะไรเราก็ร่วมหมด
แล้วของรางวัลหมดด้วย
เอาหมดด้วย
ไม่แบ่งใคร
เอาเถอะ
เอ้ยเดี๋ยวขอดูไอซ์สนุกนะ นี่เพื่อนครับเพื่อนห้องเก้าเก่งทุกงานทำทุกงานล่าสุดไป เขาเรียกอะไรนะงานอะไรไม่รู้ที่เจอท่านชัชชาติ
อ๋องานหนังสือ
นั่นแหละ ครับก็ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งของไทยวิทยาที่เก่งเหมือนกันนะครับ คนนี้ โอเคเราก็จะไปดูงานนะครับความจริงแล้วตรงนี้จะเป็นที่ขายของแต่เขาน่าจะเก็บแล้ว เราจะไปดูโซนอื่นกันบ้างนะครับว่า เป็นยังไง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นโซนเพื่อนๆของเพื่อนๆโรงเรียนอื่นที่สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับตรงนี้ มีบางคนที่ยังไม่สัมภาษณ์แต่ว่าเดี๋ยวก็พยายามสัมภาษณ์ให้ดีที่สุด นะครับ ถ้ามีกล้องนี่จะดีขึ้นเยอะเลยไม่มีไง และนี่ก็เป็นบูธของรางวัลนะครับ ของต่างๆไอโดเรมอนก็มี พี่ตากล้อง เดี๋ยวเรา จะไปสัมภาษณ์คนอื่นต่อครับรู้สึกว่ามีหลายคนก็ ดีขึ้นแล้ว สวัสดีครับมาจากโรงเรียนอะไรครับ
อ่ามาจากโรงเรียนมัธยมศิลป์ค่ะ
ครับคิดยังไงกับกิจกรรมช่วงเช้าเนี่ยครับ
อ่าในช่วงเช้าก็สนุกดีค่ะ ได้รับความรู้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการแต่งกลอนสั้นหรือว่าการแต่งกลอนเอ่อให้ถูกฉันทลักษณ์ต้องแต่งยังไง แล้วก็ได้ทดลองแต่งกลอนด้วยค่ะ
ครับผม แล้วคิดยังไงกับอาหารอาหารที่ช่วงเที่ยงครับ
อ่าจริงๆวันนี้ก็อร่อยดีค่ะ เป็นพะแนงที่อร่อยใช่แล้วก็มีไข่ต้มด้วย
ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สถานการณ์ช่วงเช้าก็คือสัมภาษณ์ไปแล้วถึงสี่คน ตอนนี้ก็ครบแล้วรวมทวิทาอีกสองคนที่สัมภาษณ์ไป บรรยากาศก็ดีกว่าปีที่แล้วผมว่าจะได้ตัดต่อคลิป คือปีที่แล้วอะผมต้องไปอัดใหม่เพราะว่ามันแย่มากจริงปีนี้อาจจะแย่ ตอนแรกเราจะสัมภาษณ์คุณครู ครูแต่กลัวเขาไม่ว่างกัน มัน เดี๋ยวช่วงบ่าย ทำอีกช่วงเที่ยงก็เลยเป็นโอกาสดีที่สุดเพราะว่าช่วงบ่ายเขาไม่ให้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอแบบนี้ เดี๋ยวเราจะ ไปสัมภาษณ์คุณครูกันนะครับแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นสัมภาษณ์ดีกว่าเพราะว่า จะไปดูงานต่อ โอเคไปดูงานต่อดีกว่าไปเลย สวัสดีครับ มาจากโรงเรียนอะไรกันครับ
มาจากสุวรรณรามวิทยาคมครับ
คิดยังไงกับกิจกรรมช่วงเช้าครับ
ก็สนุกความรู้แน่นแน่นหนา
สนุกดีมาก
แล้วคิดยังไงกับอาหารโรงเรียนนี้ครับ ช่วงบ่าย
อร่อยมากเลยครับ
อร่อย
ดีครับ
ผมว่าก็โอเคแล้วนะครับ
อะไรฮะ
ผมว่าก็โอเคแล้วนะครับไม่ต้องมีอะไรเพิ่มแล้ว
อ๋อ ขอบคุณนะครับ